ในฐานะประชาชน จึงขอส่งเงินต่างๆเหล่านี้ กลับไปให้ กับใครก็แล้วแต่ ผมขอสาบาน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่มี และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือผมในการกระทำการ เพื่อให้ ประเทศไทยหมดสิ้นจากการ ทุจริตคอร์รัปชันอย่างน้อยๆมันลดไปบ้างก็ยังดี วันนี้ขอมาเผาที่ปปช. เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ ว่าประเทศไทยนั้นต้องหมดสิ้นคอร์รัปชัน ให้มันน้อยลง เอาละ
เราเผาส่งถึงใครไหมครับคุณชูวิทย์ครับ
ไหนครับ
เราเผาส่งถึงใครไหมครับเป็นผู้
คนแรกก็คือนาย พรรค ภูมิใจไทย เหตุผลผมได้ว่าไม่มีความสุขความเจริญแต่หากข้าพเจ้ากระทำการด้วยความบริสุทธิ์ใจขอให้การกระทำของข้าพเจ้าได้ชนะ มารได้ชนะผู้ที่ทำร้ายแผ่นดินนี้ด้วยเถิดสาธุ ผมประกาศไว้ตรงนี้เลยณองค์กรกลางปปช.ว่า ข้าพเจ้าในนามประชาชน จะกระทำการอย่างเต็มที่ เพื่อปราบพรรคการเมืองนักการเมือง ข้าราชการที่โกงกินแผ่นดินนี้ และแผ่นดินนี้จะสูงขึ้น ผมยืนยันได้ว่าสิ่งที่ผมกระทำไม่มีเบื้องหลังหากใครคิดว่าผมมีเบื้องหลัง ก็ขอให้สาปแช่งเหมือนกับที่ผมสาปแช่งณ สถานที่นี้ต่อหน้าพระบรมรูปรัชกาลที่ห้า ขอเอาจิตใจขอเอาตัวตนของผมเป็นประกัน มายื่นเรื่องให้ท่านทั้งหมด สี่เรื่องด้วยกัน ท่านเชิญตรงนี้ครับท่านคงไม่ท่านคงไม่ไม่ ท่านคงไม่ค่อยชอบพวกนี้เท่าไหร่ นะครับ เพราะท่านนิวัฒชัย ท่านเป็นผู้ที่ทำงาน ด้วยความสุจริต ท่านได้รับเป็นเลขาผมในฐานะประชาชน ผมขอให้ท่านช่วยผม ในฐานะประชาชน ในเรื่องในการที่จะนำเรื่องนี้ เข้าไปตรวจสอบ และทำความจริงให้ปรากฏ เพื่อให้องค์กรปปช.นั้น มีความน่าเชื่อถือ ต่อในสังคมไทย ประชาชนคนไทยหมดที่พึ่ง ผมทราบดีว่าปปช.เนี่ยมีเรื่องอยู่หลายหมื่นคดี พนักงานปปช.ข้าราชการปปช.หรือผู้ที่ทำงาน อยากจะเห็นความบริสุทธิ์ยุติธรรม อยากจะจัดการกับเรื่องสีเทา เรื่องที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่วันนี้เนี่ย ผมต้องอาศัยท่านแล้วล่ะครับ ต้องพึ่งท่าน ต้องพึ่งคณะกรรมการ ซึ่งผมเองเนี่ยก็มีเรื่องร้องเรียน กรรมการด้วย เรื่องแรกที่ผมอยากจะเรียนให้ท่านทราบว่าผมขอให้ จัดการการ ตั้งนอมินีถือหุ้น คือตัวเองเนี่ยเคยทำรับเหมามาก่อน เมื่อตัวเองเนี่ยขึ้นไปสู่ในตำแหน่งการเมืองก็แต่งตั้งคนมาถือเป็นนอมินีในบริษัทที่ตัวเองเคยอยู่ และก็เอาบริษัทเนี้ย เข้ามาเป็นคู่สัญญากับที่ตัวเองเป็นเจ้ากระทรวงเท่านั้นยังไม่พอ ยังจัดการประมูลและหัวประมูล ข้อมูลต่างๆอยู่ในนี้ ผมขอมอบให้ท่านนะครับและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะดำเนินการเรื่องนี้ตามขั้นตอนตามระเบียบของกฎหมาย และให้ผู้ที่มีอำนาจในการพิจารณา ได้ตั้งจิตอธิษฐานด้วยความเป็นธรรม ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อบรรพบุรุษของเรา ว่าให้ได้มา ซึ่งความยุติธรรมให้กับประชาชนจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกครับท่าน เรื่องนี้เป็นมหากาพย์ครับ เป็นมหากาพย์ที่ของล้นเกล้ารัชกาลที่หก เวนคืนที่ดินที่เขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เป็นที่หลวงเป็นที่รถไฟ จนกระทั่งปัจจุบันเรื่องนี้ไม่จบครับ พื้นที่ ห้าพันแปดสิบสาม ไร่มีการอภิปรายมีการนู่นนี่นั่น เรื่องนี้ผ่านผู้ว่ารถไฟมาหลายคนจนกระทั่งตกมายังผู้ว่ารถไฟชื่อนายนิรุตมณีพันธ์ ท่านเป็นอัยการเก่า เป็นอาจารย์สอนกฎหมายท่านพูดเก่ง เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าท่านพูดว่ายังไง และในเรื่องนี้เนี่ยควรจะจบ ในยุคนี้เสียที ขออย่าให้เลื่อนต่อไปเลยครับเพราะแม้แต่ปปช.เองยังมีคำสั่งเมื่อปี ห้าสี่ ลายเซ็นของนายปานเทพ กล้านรงค์ลาน แจ้งไว้หมดครับว่าให้ผู้ว่ารถไฟดำเนินการกับผู้บุกรุกที่ดินรัฐ ปี ห้าสี่ มาจนปัจจุบัน ปี หกหก สิบกว่าปีที่เราไม่ดำเนินการเรื่องนี้ขอมอบให้ท่านเป็นเรื่องที่สอง เรื่องที่สามท่านอาจจะไม่สบายใจ แต่เมื่อท่านเป็นผู้ที่ดำเนินการท่านก็จำเป็นต้องนำเอาข้อร้องเรียนของผม ในการร้องเรียนกับกรรมการปปช.ท่านหนึ่ง ที่มีข้อครหา เพราะว่ามี หน้าห้อง ชื่อย่อทอทง ซึ่งผมมั่นใจว่า ในเวลาไม่นาน คนนี้ต้องออกครับ คนนี้ต้องออก ท่านติดตามดูให้ดี เพราะว่าเหนือ ผมก็ต้องมาหาท่านใต้ดินผมก็ต้องไปจัดการอีก ขอร้องให้ท่านได้ส่งเรื่องเพื่อสอบสวนในเรื่องนี้นะครับ เรื่องสุดท้าย เป็นเรื่องประธานคณะกรรมการเรื่องกรณีเลขาธิการสปก.ปล่อยปละละเลย ให้พนักงานช.การช่างเข้าไปถือที่ดินสปก.นี่เป็นบริษัทในเครือนะนี่เป็นชื่อของเขา นะครับ โดยปกติที่ดินสปก.ก็ต้องให้เกษตรกรที่ยากไร้ แต่ผมไม่เข้าใจว่าบริษัทช.การช่างใหญ่โตปานนี้ทำไมถึงไปเอาที่ดินที่มวกเหล็กและให้พนักงานเนี่ยไปถือและเลขาสปก.ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ก็อันนี้ผมต้องมอบให้ท่านอีกแล้วครับ เพราะหลักฐานทุกอย่างเนี่ยมันครบชัดแจ้งแดงแจ๋ทุกเรื่อง เอ่อผมหวังว่าท่านนิวัฒน์ชัยคงจะได้ดำเนินการอย่างสุจริตเที่ยงธรรม หลักฐานผมให้ถ้าขาดหลักฐานใดหรือต้องการสอบสวนผมเพิ่มเติมผมยินดีมาให้ ทุกเวลาเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
โอ้ ขอบคุณครับ ครับวันนี้ก็จะรับเอาไว้ก็เข้าสู่กระบวนการนะครับตามหน้าที่ดำหน้าของปปชเราก็จะพิจารณาว่าในแต่ละเรื่องเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ
นะครับครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับผมครับสวัสดีครับ